สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพบกับ จุดโทษ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดโทษครับ จุดโทษซีเนีย GCL
โอ้โหฉีดยาแบบกุ๊ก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 ออกครับ
ไปเอาวิชาที่ไหนมาเนาะ
สูตรใครสูตรมันฮะ อันนี้เป็นสูตรดูเตี๋ยวนะฮะ
เอาตรงนี้ก็เห็นนะเนาะ
กิ่งวัชรพลหันหลังนี่หน่อยเบอร์อะไรครับ
ครับ
เบอร์ 8ครับ
เบอร์ 8ครับเบอร์ 8
ของ Refinery ปะทะ TA ครับ นัด ชิงแชมป์ครับ ต้องดวลจุดโทษครับ2คนครับ ปั่นโค้งๆลูกนี้โอ
แต่ตรงๆแต่ว่าออก้ไปนะครับแม่
ไม่เข้าครับไม่เข้าคนที่2ครับพี่นายเบอร์12
ดูทรงแล้วพี่นายน่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับนะ
เอาละครับ กิติพง
ถ้าเข้านี่บีบเลยนะ
ษ์คำน้ำแดง เบอร์12วันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับถ้ายิงเข้าครับ
ในเลสโซนโอ้โห
ต้องอยู่ในเลสโซนนะครับ ศูนย์กลางต้องอยู่ในเลสโซนนะ
ฮะ
กิติพงษ์ ปั่นลูกนี้โด่งมากครับ
น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ
โอ้
เอาละครับคนนี้
ย
คนนี้เป็นคนที่ยิงลูกโทษเข้านะ
แชมป์หรือไม่แชมป์ แชมป์หรือไม่แชมป์ไอ้ที่รอบรองของจริงหรือของปลอมจะรู้กัน
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้
โอ้พี่มองนี่ซ้อมมาหลายลูกอยู่นะครับ
โค้ชบอกโค้ชสายันบอกหนึ่งกลม เอาไหม
แปะไปแล้วครับ
โอ้โห ไปไหนครับเนี่ย
โอ้โห ออกข้างครับ
เอาครับคนที่สาม
โทษลูกบอลครับลูกบอลลูกน้ำมองบอกลูกบอลมันเบี้ยว
แคทเดสยันเดีย ต๋อมแต้มผมว่าต๋อมแต้มนี่น่าลุ้นนะ
พี่ต๋อมครับ
เหมือนกันครับแม่แปลเหมือนจะตรงนะ
โอ้ย
เอาละพี่หลัง ขยุทธ
ยังดูไม่ออกนะครับว่าจะเป็นใครนะครับตอนนี้
ถ้ายิงเข้านี่เป็นแชมป์เลย
คนที่สร้างความสับสนนะ
คือ
หลายๆอย่าง แม้แต่ไปทำงานยังพกเข้ามาผ้าขาวม้าไปเลย
เหมือนกันเลยครับแม่ เห็นอย่างนี้จะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ปิดเทอม1 เดือนแน่นอนแล้วผมเนี่ย ครับ
โอ้
ใกล้เคียง พี่เมื่อกี้นี้เบอร์อะไรครับเทอร์นาราวครับ TTA 21มาดูครับคนที่ยิงลูกพิสดารนะ โอ้โห ลูกบอลมันเบี้ยวครับพี่
สี่คนฝั่งละสี่แล้วครับยังไม่เข้าเลยครับ
สายหน้ายึกๆเลยโอ้ใครว่าง่ายครับ
ครับ
คนที่ห้าครับ
หมายเลข 2พี่ณรงค์ครับ งานเชิญอลาวแท้ๆเลย
ปั่นโค้งๆนี้โอ้
เอ็มอี
โห
เสาครับเป็นคนแรกนะครับที่โดนเสานอกนั้นไม่โดนเลย
เสาอีกแล้ว
เข้าเพื่อ
เข้าเพื่อแชมป์ครับ
แชมป์หรือไม่แชมป์
แชมป์หรือไม่แชมป์
แต่ตรงๆแต่ไปตรงหรือเปล่า ผมว่าคืนนี้จะได้แชมป์หรือเปล่า
ของเจ้าเปิ้ลคนที่6
ทีนี้เจ้าเปิ้ลจะตั้งเหลี่ยมนึงนะ
คนที่ 6ครับ หรือว่าคนที่11รวมกัน ออกไปอีก
เหมือนเดิมครับ
ส่งใครพี่มอง
เอาเลยครับ
เอาอีกแล้วครับผู้พิชิตความเจ็บปวด
เอา เมื่อกี้นี่ห่างเยอะเลยนะพี่บองนะ
จากคนที่2ขอเป็นคนที่1ก่อนนะครับในลูกใหม่นะ
ครับ ยังมันไปวันวันอยู่นะ เฮ้ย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 
อ้าว เสาอีกแล้ว
ดึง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 
ไม่โดนแล้วครับ
โอ้ ยอ้าว โอ
ทิ้งมาแล้วไว้พี่เก่งตกได้ช้าโอ้โห
้ <laughs>
บีบทั้งบนหัวบนหัวล่างเลยตอนนี้
เอาครับ
ยังไงเฮ้ยเอามาเหมือนกันป่ะเนี่ย
โอ้โห เข้าเหมือนกันครับ
ยังอยู่
โอ้โห
คนที่ 8เอาเจ้านายมา
เอากิติพงศ์คำน้ำแดงบัตรฉองส่งเข้าประกวด
เข้าไหมห้าคนแรกก็จบไปแล้ว
วันนี้เจ้าของวันเกิดด้วยนะกิติพงศ์ครับ Happy Birthday ครับ
เจ้านายคนที่ 8หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข
12ไหม
เริ่มใหม่นะ สบายสบายกลางโกหรือเปล่ารูปแบบนี้
กิติพงศ์คำน้ำแดงเจ้าของวันเกิดซัดเข้าไป
ไปครับจะหลังทีนี้จะหลังแล้ว มันจะยอมกันได้ยังไงถ้าเรื่องแบบนี้นะแม่
เข้าเพื่อเสมอครับเพื่อยิงต่อ
ที่8 นะครับ จะมีต่อหรือเปล่า กีฬาบอกอยากกลับบ้านไปกินลาบแล้ว
จบแล้วครับ TA คว้าแชมป์ไปครับผม
ถ่ายรูปกลางสนามเลยครับมา
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะเข้าแถวจับไม้จับมือกันก่อนนะครับนะ
โอ้ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ
อ่ะเดี๋ยวจบนะฮะเข้าแถวทั้งสองทีมครับมาเลยครับรวมกันเลยครับทั้งนักกีฬาทุก